เปิดบ้าน วุ้นเส้นวิริฒิพา ไม่อยากมีลูกทำรักชีวิตพัง สาววุ้นเส้นก็ออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้ โดยเผยว่าที่ต้องนอนโรงแรมเป็นเวลากว่า 2 ปี เราพูดขำๆไม่มีอะไร คือพูดให้แบบไม่อยากให้คนรู้สึกว่า ตอนนั้นเราอยู่โรงแรมแล้วมันดูเวอร์หรืออะไร เพราะว่าจริงๆมันก็เป็นที่ที่เราอยู่อยู่แล้วสบายใจ ซึ่งเราก็ได้ค่าเช่าที่สำหรับตัวเราแล้วมันโอเค ตอนอยู่ตรงนั้นประมาณ 2 ปีถือว่านานเหมือนกัน แต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้กะจะอยู่นานขนาดนั้น แต่ว่าความสะดวกและความสบายในตอนนั้นมันมาก ที่เราคิดว่าอยู่ตรงนั้นแล้วดี โดนเมาส์ว่าที่หย่ากันเพราะตัวเองไม่อยากมีลูก เพราะกลัวหุ่นเสียนั้น สาววุ้นเส้นก็เปิดเผยว่าไม่เป็นความจริงเลย เพราะตนอยากมีลูกตั้งแต่อายุ 30 ปีแล้ว แต่ตนก็ไม่อยากพูดอะไรมาก เพราะเมื่อเป็นข่าวมันจะถูกโยนกันไปกันมา ขอตนนิ่งๆไปดีกว่า ก็ให้คนอื่นเดากันไปเองว่าเพราะอะไร และเท่าที่ตนรู้มาตอนนี้ก็ไม่มีคนเดาถูกว่าเราเลิกกันเพราะอะไร แต่ว่าตอนนี้ทุกคนมีชีวิตของตัวเองในแบบที่ดีสำหรับแต่ละคนแล้ว เพราะฉะนั้นอย่างเรื่องมีลูกตนก็อยากมี แต่ว่ามันติดเรื่องบางอย่าง ซึ่งไม่ได้เป็นฝ่ายเรา แต่เราก็ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไง แต่ผู้หญิงคนนึงแต่งงานกับคนคนนึงก็อยากจะทุ่มเททุกๆอย่าง จริงๆไม่อยากจะพูดแล้ว แต่ก็อยากให้คนเข้าใจใหม่ เพราะว่าคนเข้าใจผิดไปเยอะ ตนไม่ได้กลัวเพราะผอมเร็วมาก ไม่ได้กลัวเรื่องหุ่นจะเสีย คนคนนึงเกิดมาก็อยากมีลูกมีครอบครัว อยากเป็นแม่ของลูกอยู่แล้ว แต่แค่ว่าเวลานั้นมันไม่ได้เหมาะสม ความรักของนักแสดงและนักธุรกิจสาวสวย วุ้นเส้นวิริฒิพา ที่หลังจากเปิดตัวมิกธนภูมิกุลแฟนคนปัจจุบัน ซึ่งคบหาดูใจกันราวๆ 3 ปี ก็มีภาพความหวานปรากฏให้เห็นอยู่บ่อยขึ้น แม้จะเป็นความรักที่ไม่หวือหวาแต่ก็ดูมีความสุข จนหลายคนอยากทราบว่ามิกธนภูมิกุลคนนี้นั้นมีดีกรีเป็นนักเรียนนอกอังกฤษ ปัจจุบันทำงานในตำแหน่ง Investment and Business Development Manager ที่บริษัทบ้านปูจำกัด ซึ่งเป็นผู้บุกเบิกด้านพลังงานชั้นแนวหน้าของเอเชีย ดำเนินธุรกิจถ่านหินธุรกิจไฟฟ้า และพลังงานที่เกี่ยวเนื่องอย่างครบวงจรใน 9 ประเทศ สาววุ้นเส้นเปิดเผยว่า มิกเป็นเพื่อนอยู่ในวงสังคมเดียวกัน รู้จักกันมา 5-6 ปีแล้ว ก่อนที่จะเริ่มคุยกันเพราะชวนกันไปนั่งวิปัสสนา ซึ่งวุ้นเส้นประทับใจในตัวนิก เพราะว่ายอมเข้าวัดแล้วด้วยความไม่อึดอัด คนดีสุภาพขี้เกรงใจ ส่วนเรื่องอายุนั้นแม้ฝ่ายชายจะอายุน้อยกว่า แต่ก็มีทัศนคติที่ตรงกัน เรียกได้ว่าศีลเสมอกัน และความรักครั้งนี้นั้นก็เป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป